ปลูกกระเจียวไม่มีสวนก็ปลูกได้นะครับ ครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้อง อวันนี้ก็เอาความรู้เกี่ยวกับ ผักผักที่อยู่ในป่านะครับ เราสามารถเอามาปลูกได้ในบ้านโดยไม่ต้องมีสวนก็ปลูกได้นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าผักกระเจียวหอม ซึ่งผมได้สั่งซื้อมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับพี่น้อง ปลูกได้สามปีแล้วนะครับ ก็ปลูกตรงกลางแค่สองหัวนะครับมันก็ขยายไป เกือบเต็มท่อแล้วนะครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ ถึงแม้ไม่มีสวนเราก็สามารถปลูกได้นะครับ ผักกระเจียวหอม จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับเผื่อว่า ใครอยากจะ คิดจะปลูกกระเจียวหอมเอาไว้ เป็นผักสดๆนะครับหรือลวกกินก็ได้ หอมมากนะครับพี่น้อง ไม่ต้องปลูกในสวน แค่ปลูกในท่อหรือในกระถางก็ได้กินแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องดูดอก ครับ ผมก็ยัง นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ผมสั่งซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ หัวละ ห้าสิบบาทนะครับเขาเอากระดาษทิชชู่ห่อ นะครับห่อและเป็นม้วนๆส่งมาให้นะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกในท่อ เพื่อเพื่อที่ขยายไปปลูกในสวนต่อนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ได้กินแล้วนะครับพี่น้องต้นฤดูฝนนะครับเขาจะออกดอก ผักกระเจียวหอม หายากนะครับแถวๆบ้านนะครับนอกจากคนที่สนใจอยากจะปลูก ถึงซื้อมาปลูกได้นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ หากมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ ปลูกผักกระเจียวหอม ไม่ต้องปลูกในสวนแค่ปลูกในกระถางก็ได้กินแล้วนะครับ สวัสดีครับ